ลูกเล่น
อ๋อครับผม
แต่ go scale ไว้หน่อยนะ เดี๋ยวกดลองขยับมาตรงนี้ อันนะ โอ้โหแรงเลยนะครับ ถ้ามันเลยไปไม่เป็นไรเราสามารถขยับไปในกระลิกได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยว go scale หน่อยครับ Go scale ปุ๊บเห็นไหม
อ๋อ
เราจะตัดพื้นที่ประมาณนี้ go scale อีกรอบนึงครับ นะก็จะบอกตำแหน่งว่าจุดเนี้ยเราตัดที่ชิ้นงานตรงนี้
อ๋อ ครับผม
นะครับ จะไปที่ตรงนี้ก็ได้สตาร์ทตรงนี้ก็ได้เราก็สามารถกดได้
อ๋อกดตรงนี้ก็ได้
กดเลยครับ อ๋อแต่มันวิ่งมาตัดตรงนู้น
โอ้ยไม่ตัดตรง
โอเคโอเคเพราะว่าเราไม่ได้สั่งตัดตัวนี้ตรงนี้ไง
อ๋อ
โอเคถ้าเราจะหยุดเรากดตัวนี้หยุดอันนี้ถึงการผิดพลาดนะ ใช่เพ
อ๋อตัวนี้คือหยุดล็อกไป
ราะเรายังไม่ได้กดตัวนี้ไง
ครับผม
กดไอตัว origin เพื่อให้ล็อกไง
อ๋อ
ถ้าเราล็อก origin เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ใช่ใช่อันนี้คือการอธิบาย
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะเราปิดสวิตช์เลเซอร์ไปแล้ว
ครับผมอ๋อ
ต้องล็อกตรงนี้ก่อน นะพอล็อกมันถึงก็ได้เดี๋ยวให้พี่ขยับมาใหม่ ไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บมาขยับนะครับ โอเค แต่ให้พี่กด origin
โอเค
แล้วก็กด start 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 ตัวนี้ เห็นไหมมันมาตรงนี้แล้ว
อ๋อ ครับผม
เมื่อกี้เราไม่ได้ล็อกหัว โอเคเห็นไหมคอมไม่ต้องควบคุมมาแล้วเราอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อควบคุมผ่านตัวนี้ก็ได้
ใช่ใช่ใช่เราแค่มาวางแล้วกดตัวนี้
เออ ครับผม เออ
นี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ
ครับผม
ตัดสี่เหลี่ยมอยู่ เนี่ยเขาก็จะมีบอกเมนูบอกต่างๆอย่างเงี้ยได้แล้ว ลองมาตัดตรงนี้ นี่นะครับ ตัดปุ๊บแล้วก็มาตัดที่ starting ตัวนี้นะ ปุ๊บ โอเค เห็นไหมครับอันนี้เขาก็ตัดให้ปึ๊บแต่อันเนี้ยเรายังไม่ได้เปิดแสงเลเซอร์
ครับผม
เห็นไหมเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือวงกลม เดี๋ยวผมก็จะเอาเหรียญ10ยัดเข้าไปในวงกลมนี้เป็นแกนกลาง
อ๋อ
ขอเหรียญ10 นะครับ
ครอบสองอันคือตัดทั้งสองเส้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือตัดทั้งวงกลมทั้งนี้เลย ก็ตัดตามนี้เลยตามที่ออกแบบอันนี้เลย
อ๋อ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่มีเหรียญ10ไหมเอ่ย ไม่งั้นในรถ อ่ะก็ให้ดูนะครับนี่นะครับ มีไหมครับ ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาตอนกลางวัน อ่ะก็ให้มาดูตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวให้พี่ เปิดปุ่มสีเขียวเลยครับ
ผมนี่
เมื่อกี้เราตัดหลอกไงเราไม่ได้ตัดจริงๆนี่นะครับ
อ๋อ แล้วก็กด stop เลย
ใช่ผมกดสตาร์ทเดี๋ยวผมกดดีกว่า กดสตาร์ทปุ๊บ เห็นไหมครับตัดจริงแล้วนะ นะ ให้ดู เพราะว่าจะเอาเนี่ยเข้าไปยัดใส่ลงไง ใช่ อันนี้คือเราตัดแบบไม่ลอกกระดาษครับเพราะว่าลมมันแรงค่อนข้างที่จะแรง
อ๋อ
ใช่ ก็สวัสดีพี่เลด้วยนะครับนี่ครับก็เอาเครื่องเลเซอร์มาลงนะครับที่ จอมทองนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ให้ดูว่าที่ออกแบบตรงนี้นะครับ เห็นไหม ทฤษฎีง่ายๆเลยพี่แค่เปิดบล็อกกดฝาใส่น้ำยาเดี๋ยวน้ำยาเสร็จเอามาตัดแค่นั้น
ครับผม
ไม่ต้องจับคันเลื่อยแล้วไม่ต้องปัดเงาแล้วไม่ต้องเจียแล้ว สบายพี่เห็นไหม
ครับผม
อันนี้ทำไมมีคลื่นเพราะอะไร เพราะเราไม่ลอกกระดาษแล้วมันโดนกระดาษแล้วลมมันแรง
อ๋อ ครับผม
ถ้าเราเอาลมออกแล้วเราตัดมันก็จะไม่มีคลื่นเห็นไหม
อ๋อ
เริ่มมองเห็นความแตกต่างใช่ไหมเพราะลมตัวนี้มันแรงมันกันไฟไหม้เพราะฉะนั้นน่ะ งานที่ดีที่สุดบางทีเราไม่ต้องไอ้นี่มัน ให้ดู 10
โห
นะ
ติดพอดีเลย
พอดีเลยนะครับเข็ม10
ครับผม
เนี่ยเพราะค่ามันได้แล้วไงมันก็ได้เข็ม10อันนี้ก็สบายแล้วพี่ใช่ไหม
อ๋อ ครับผมสบายเลย
เดินน้ำยาปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่เข้ากรอบตลับแบบนี้
ครับผม
กรอบ หมูเลย
ถูกเข้าสูตร อะไรเลย
ใช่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 โอเคโอเค